เครือข่ายแก้ไขปัญหาการคืนสัญชาติคนไทยจึงมีการจัดเวทีเสวนาครบรอบ 12 ปี ในหัวข้อปฏิรูปกระบวนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติ โดยกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง ตราด และตาก ได้เข้ามาร่วมงาน 12 ปี ไทยพลัดถิ่นปฏิรูปกระบวนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติ คืนสัญชาติ คืนมาตุภูมิ ที่จัดขึ้นที่วัดด่านสิงขร ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเครือข่ายแก้ปัญหาการคืนสัญชาติคนไทย
ก็ดีใจนะครับมีรอคอยมาเป็นเกือบเวลาเป็น10 กว่าปีครับ ก็เปลี่ยนขึ้นครับ เปลี่ยนไปทางที่ดีครับติดต่อหน่วยงานราชการอะไรแบบนี้ก็ มันง่ายสะดวกรวดเร็วกว่าเดิมครับ ทำอะไรก็เหมือนคนไทยปกติครับ
ในการจัดเวทีเสวนาครบรอบ 12 ปีในหัวข้อปฏิรูปกระบวนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติ คืนสัญชาติ คืนมาตุภูมิ มีกิจกรรมทั้งพิธีกรรมทางศาสนาพุทธและอิสลาม และเวทีแลกเปลี่ยนบทเรียนทำให้เกิดเวทีแลกเปลี่ยนบทเรียนในเวทีนี้ มีทั้งนักวิชาการตัวแทนเครือข่ายผู้ทรงคุณวุฒิจากส่วนต่างๆ เข้าร่วมแสดงความคิดเห็น และมีการมอบบัตรประชาชนให้กับคนไทยพลัดถิ่นจำนวน 150 คน จากนายกฤษดาบุญราชอธิบดีกรมการปกครอง
รู้สึก ดีใจรู้สึก <laughs> ที่ว่าเราคอยมาวันนี้ก็คือว่าเป็นความหวังของเราแล้วอะ เรามาอยู่เมืองไทย 20 ปีแล้ว แต่ว่าโครงการนี้เขาทำมา 12 ปี ก็วันนี้คือเป็นวันที่สำเร็จของคนไทยพลัดถิ่น ที่ว่าเราตั้งใจและ ตั้งใจที่เราคอยความหวังของสิทธิตัวเอง แล้วยังคนข้างหลังพี่น้องหรือว่าเพื่อนที่ยังไม่ได้ที่ก็ขอเป็นกำลังใจว่าให้สู้ต่อไป เราไม่ต้องถอยความหวังต้องมีทุกคนจะมากจะน้อย
รู้สึกดีใจค่ะที่ วันที่รอคอยมาถึงพอรอมาเป็นจะ20 ปีเลยจ้ะ พูดไม่อ้อเพราะรู้สึก <laughs> แล้วก็เคยทูกเพื่อนล้อเลียนเคยทูกดูทูกอะไรเยอะจ้ะ ตอนนี้ก็ คงจะไม่มีแล้วมั้ง ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือจ้ะ
58 ปีเลยครับไม่เคยถือเอกสารบัตร วันนี้ดีใจที่สุด ครับ ชีวิตของไทยประเทศ ที่ได้ถูกกดดัน มา ตลอด เป็นร้อยปีมาแล้ว นะ แล้วก็ผมต่อสู้มาตอนนี้ถึงวันนี้12 ปี ผม ต่อสู้กันมาจนวันนี้ผมได้รับ มีสัญชาติไทย แล้ว ดีใจความดีใจของผม ไม่มีอะไรทำนี้อีกแล้วครับ ครับ อดข้าว3 มื้อไม่เหนื่อยครับความที่ดีใจนี้ ครับ
น้ำตาของความดีใจและความเจ็บปวดที่ร่วงไหลจากใบหน้าเสียงเพลงที่ถูกขับขานขึ้นคือพลังที่ส่องสะท้อนให้พี่น้องคนไทยพลัดถิ่นทุกคนได้มีแรงในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยพลัดถิ่นทุกคนหวังร่วมกันทั้งหมดนี้ทำให้ได้เห็นว่ากลุ่มคนไทยพลัดถิ่นนั้นได้ร่วมกันต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้พี่น้องคนไทยพลัดถิ่นด้วยกันนั้นได้รับสัญชาติคนไทยทุกคนและให้ได้ความจริงใจและความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้ความหวังของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นที่รอมานานนั้นสำเร็จได้ โดยการปฏิรูปกระบวนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติคืนสัญชาติคืนศักดิ์ศรีคืนมาตุภูมิจะเห็นคนไทยพลัดถิ่นที่ร่วมกันต่อสู้และเรียกร้องซึ่งบางคนต้องใช้เวลาในการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กต้องพบเจอกับความสูญเสียผ่านพบและเผชิญกับความเจ็บปวดมามากมายในชีวิตปัญหาทุกอย่างทำให้เกิดเป็นความแข็งแกร่งทำให้ทุกคนไม่เคยท้อไม่เคยบ่นไม่เคยถอยแต่ยังคงคอยและสู้ต่อไปอย่างมีความหวังเพียงความหวังเดียวกันก็คือวันที่จะได้สัญชาติไทยไม่ใช่เพียงเพื่ออนาคตของตนเองเท่านั้นแต่เพื่ออนาคตของคนรุ่นหลังของลูกหลานอีกด้วย
ถิ่นเนี่ยเมื่อก่อนก็คือคนไทยนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ต้อง กลายเป็นคนที่มีสัญชาติพม่าก็เนื่องจากการแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับอังกฤษหรือกับพม่าในสมัยนั้น ทีนี้เขาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาก็เสียสถานะความเป็นคนไทย ใช่ไหม ได้รับมีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายสิทธิไม่มีเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ เข้าไม่ถึงบริการพื้นฐานของรัฐ ซึ่งเขาก็ต่อสู้มาหลายปีแล้ว เราสู้มาหลายปีเพื่อให้ได้สิทธิอันนี้ขึ้นมา ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือประมาณสัก3 ปีก่อนเนี่ย เขาก็ต่อสู้จนถึงขั้นที่จะรณรงค์ให้เกิดพรบสัญชาติขึ้นมา ทีนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนั้นเนี่ยเขามีโครงการที่จะเดินจากด่านสิงขอนไปถึงรัฐสภา ทีนี้โครงการของเราก็เห็นว่า กิจกรรมเหล่านี้ เป็นกิจกรรมที่ การสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาส ได้เข้าถึงโอกาส เราก็เข้ามาสนับสนุนในการที่จะ เคลื่อนขบวนรณรงค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งการ รณรงค์ในครั้งนั้นเนี่ย ได้รับความสนใจจากประชาชนเนี่ย สองข้างทางนะจากด่านสิงขรไปถึงรัฐสภาเนี่ยอย่างมาก ทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี คนเหล่านี้อยู่ในเมืองไทยด้วยหรือ นะก็ได้รู้จักแล้วก็เกิดเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การสนับสนุนในครั้งนี้ มันทำให้เกิดพลังนะจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ย มีความกระตือรือร้นแล้วก็ เอาจริงเอาจังกับการที่จะผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมาจนกระทั่ง คลอดออกมาเป็นกฎหมายเมื่อปี 2555 อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ โครงการของเราเข้ามามีส่วนในการสนับสนุนพี่น้องคนไทยพลัดถิ่น ให้ได้สัญชาติเร็วขึ้น ทีนี้จากการทำงานมา2 ปีแล้ว2 ปีเกือบ3 ปีแล้ว กระบวนการในการคืนสัญชาติเนี่ยก็มีปัญหาด้วยอุปสรรคหลายๆเรื่องนะ อย่างเช่นว่า ขั้นตอนมีเยอะ ทัศนคติของ ทางเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะไม่ดีมากนักต่อพี่น้องคนไทยพลัดถิ่น อะไรทำนองนี้นะครับทำให้กระบวนการคืนสัญชาติเนี่ย มันล่าช้าออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โครงการเราได้เข้า มาสนับสนุนใน การ ทำให้ เกิดการปฏิรูปกระบวนการในการคืนสัญชาติให้เร็วขึ้น
ดังนั้นการปฏิรูปประเทศที่กำลังจะเคลื่อนมาถึงนั้นปัญหาในเรื่องของการคืนสัญชาติให้แก่คนไทยพลัดถิ่นจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรได้รับการขับเคลื่อนอย่างจริงจังเพราะเรื่องนี้สะท้อนภาพของความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมที่ดำรงอยู่ในประเทศไทยได้อย่างชัดเจน
อยู่ดีๆตม.มาถึงก็ จับเลยค่ะไม่ได้ถามว่า เธอมีบัตรประชาชนไหม เขาถามแต่คนทำงาน แล้วก็หนูก็ยกมือว่า หนูมีบัตรเลข0ค่ะเขาบอกว่าเลข0นี่รู้ไหมบัตรอะไร เขาบอกว่าบัตรต่างด้าว หนูต้องติดคุกทั้งหมดตั้ง5 คืน หนูก็ท้อง6 เดือนด้วย ตม.ก็ไม่ฟังเลยว่าหนูงานก็ไม่ได้ทำแค่ขึ้นไปเอาตังค์ พี่น้องดู ท้อง6 เดือน ยืนอยู่ท้องก็ป่อง ทำงานตรงไหน ไม่ถาม ไทยเลยว่า เธอมาจากไหนเธอได้ทำงานไหม ไม่ถามอยู่ดีก็ไล่ขึ้นรถเหมือนหมูเหมือนหมา
เป็นเวทีที่ มันจะเป็นไม่ใช่เป็นเวทีการประชุมธรรมดา แต่เป็นเวทีการที่เรามาพูดคุยกันเรื่องของชีวิต เลือดเนื้อ ความเป็นผู้เป็นคน ผมเองในฐานะที่ เข้าไปอยู่ในสภาปฏิรูปแห่งชาติ ซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ จะตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว เราก็เข้าไปทำงานเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ให้มันขับเคลื่อนประเทศไทยของเราไปข้างหน้า ระบบ โครงสร้างหรือปัญหาอะไรที่มันไม่ได้รับการแก้ไข มันทำให้ประเทศไทยติดขัด ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมทั้งหลาย เรามีหน้าที่เข้าไปศึกษาตรวจสอบดูแลและผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับ อันนั้นคือหน้าที่ของพวกเรา สำหรับตัวผมเองนั้น ผมดูแลงานตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติอยู่ด้วยเป็นฉบับพ.ศ. 2550 เมื่อปี 2551 ผมจำได้ว่าเราได้จัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งแรก ที่ตึกสหประชาชาติ มีพี่น้องส่วนหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยพลัดถิ่นคนไร้สัญชาติไปร่วมในเวทีนั้นด้วย ผมจำได้ครับ รู้สึกจะเป็นน้องคนสักครู่นี้ด้วยนะครับได้ไปด้วยตอนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ ในเวทีนั้น เป็นเวทีที่คนส่วนหนึ่งได้เข้าใจ ว่าปัญหาคนพลัดถิ่นคืออะไร ปัญหาคนไร้สัญชาตินั้น มันเจ็บปวดอย่างไร
กันไว้เถิดเกิดที่ไหนก็ไทยทางนั้นพวกเรานั้นคนไทย ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ผมรัฐภพแก้วโยต้องขอลาไปก่อนนะครับติดตามชมรายการทรัพย์สินในแผ่นดินรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนจากโครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชนโดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทุกวันเสาร์เวลา 14 น.ถึง 14:45 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ